สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน การทำนายนะคะจะมีทั้งหมด 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เริ่มกันที่ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวเมถุน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ part ฝั่งคุณนะคะ 9 ไม้เท้า Queen of Pentacles นะคะ 5 ดาบ 2 ถ้วย แล้วก็ 8 ดาบนะคะชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะคะ หรือโดดเด่นเลยนะ energy ธาตุดินเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ไพ่ค่อนข้างเด่นชัดว่าคุณเนี่ยยังมีกำแพงนะคะของความกล้ากลัวๆแล้วก็กังวลที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่นะคะ มีกำแพงนะถึง2ใบเลยนะคะ ระแวงแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เพราะคุณเนี่ยอาจจะยังฝังใจนะคะไพ่เนาะ5ดาบคือฝังใจอยู่เกี่ยวกับความรักที่ผ่านมาบาดแผลบางคนเพิ่งเลิกรากันมาหรือบางคนยังเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักครั้งเก่ายังคงฝังใจและบางคนก็ยังคงคิดถึงนะคะยังคงคิดถึงหรือว่ายังคงรักหรือบางคนยังคงรอเกี่ยวกับคนเก่าอยู่ด้วยซ้ำนะคะส่วนคนใหม่จะมีเข้ามาไหม Magician คนใหม่เนี่ยมีเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามา แต่อย่างที่บอกว่าคุณยังมีกำแพงนะคะ ในเรื่องของการจะเปิดใจให้กับใครใหม่ๆนะคะ แล้วก็ยังคงมีพันธนาการติดอยู่กับใครคนเก่านั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูเกี่ยวกับคนที่มีอิทธิพลในใจคุณละกันนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง High Priestess นะคะ Emperor Nine of Swords นะคะ 3 ไม้เท้า แล้วก็ Page of Pentacles นะ ชาวธาตุดิน ธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ เมถุนนะคะ กุมตุลนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ฝั่งของเขานะคะ จะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ หรือคนที่อายุค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะคะ จะมากกว่าคุณมากเลย หรือว่าตัวคุณเองที่อายุค่อนข้างเยอะกว่าเขานะคนคนนี้นะคะ ดูเหมือนเขาก็ค่อนข้างสอดคล้องนะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้ อธิบายไม่ถูก หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความคลุมเครือนะคะ เหมือนจะยังคิดถึงใครบางคนที่ผ่านมาเช่นกัน ทีนี้ขอขยายหน่อยนึงนะคะ ขอขยายสักหน่อย ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณกับเขานะคะ กับดักนะคะ homeless นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่แบบ ผิดพลาดหรือ failure นะคะ โอเค โชคลาภแล้วก็สมาธินะคะ เหมือนคุณยังรอใครบางคนนะ อาจจะรอคนเก่าก็ได้ที่จะแบบ กลับมาเพื่อที่จะเคลียร์ใจบางอย่างกับคุณ หรือคุณรู้สึกว่ามันยังมีอะไรติดค้างอยู่ หรือคุณรู้สึกว่าคุณยังเจ็บปวดอยู่ และคุณอยากที่จะรู้สึกดีขึ้น โดยที่คนเก่าอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบ อยากให้เขาแบบเยียวยาใจเราแหละส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนคนใหม่คุณก็ยังรู้สึกว่ามองว่ามันจะเป็นกับดักหรือเปล่า หรือเป็นความรู้สึกว่ากลัวจะแบบหนีเสือปะจระเข้ไหมอะไรเงี้ย อยากที่จะ healing ฮีลใจตัวเองให้เข้มแข็งหรือแบบดีกว่านี้ ใจของคุณต้องการการเยียวยานะ ฝั่งของเขาล่ะคะ กรวดน้ำนะคะ เป้าหมาย หาเวลา แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ มองว่าตัวเขานะ กรวดน้ำก็หมายถึงแบบ ทุกอย่างมันมองว่านะคะ ทุกอย่างมันผ่านมาแล้ว มันจบไปแล้ว เขาอยากมีเป้าหมายใหม่ในชีวิต หมายถึงเดินหน้าต่อนะคะ หรือว่า move on ต่อไปนะคะ อาจจะติดเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากจะใช้ อยากจะเป็นนะคะ บวกกับว่าคนคุยของเขามองว่าน่าจะมีมากกว่า1คนแหละ แต่อาจจะมีพิเศษพิเศษอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังแบบมันยังแพลนในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ในช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 5 ไม้เท้านะคะ 10 ดาบ 4 ดาบ 7 เหรียญ 4 ไม้เท้านะคะ เอาจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บปวดนะ ที่เลิกลากับคุณไป เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน แต่เขารู้สึกว่า คือ เขาก็ยังเป็นห่วงคุณนะ เอาจริงๆลึกๆข้างในอ่ะ <coughs> บางคนอาจจะจบด้วยไม่ดีนะคะ จะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงด้วยปากเสียง หรือคำพูดที่ทิ่มแทงใจกัน หรือพฤติกรรมบางอย่างที่ค่อนข้าง ทำร้ายจิตใจ หรือบางคนอาจจะทำร้ายร่างกายด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่คือ ลึกๆแล้วในตอนช่วง 1-15 เนี่ย เขาก็ แอบเป็นห่วงความรู้สึกคุณนะ มีคิดถึงอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ ยังไม่ได้มี reaction ในลักษณะของการ กลับมาหรือว่า ในการที่จะถามไถ่หรือสื่อสารอะไรนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็อยากที่จะให้คุณได้พัก ตัวเขาเองก็อยากที่จะพักเหมือนกัน เหมือนต่างคนต่างได้พักใจตัวเอง ถามตัวเองในเรื่องของความรู้สึกจริงๆว่า คุณยังต้องการเขาหรือคุณต้องการแบบไหน แล้วก็เขาก็อยากรู้ใจตัวเขาเองเหมือนกันว่าการห่างกันไปหรือการเลิกกันไปแบบเนี้ย เขายังต้องการคุณอยู่ไหมจริงๆลึกๆอะค่ะ นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ King of Wands นะคะ Hangman ยังเอาเขาออกไปจากความคิดไม่ได้นะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า ยังรอนะ หกไม้เท้าคือยังรอคิดว่ายังมีความหวังว่า น่าจะมีโอกาสจะได้กลับมาพูดคุยหรือยังลึกๆอะค่ะ ยังมีเศษเสี้ยวของความรู้สึกที่มองว่าน่าจะยังมีโอกาสหรือยังมีความหวังในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดู ส่วนลึกในใจความรู้สึกเขาหน่อยนะคะ สิ่งที่เขาจะสื่อ กับคุณนะคะ คุณสำคัญนะ ที่ผ่านมาคุณก็สำคัญนะคะ แต่คิดก่อนที่จะปฏิบัติอะไรไหม คิดก่อนที่จะพูด คิดก่อนที่จะทำอะไรก่อนไหม มันน่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ณตอนนั้น เธอทำให้ฉันอยากจะทำในสิ่งที่ไม่ดี นะคะ สิ่งที่ไม่ดีตรงนี้มันมีหลายแบบนะ หลายแบบเลย ไม่ว่าจะแบบ สิ่งที่ไม่ดีมันก็มีหลากหลาย อีกสักใบหนึ่ง เธอแคร์ฉันบ้างหรือเปล่า เธอแคร์ฉันบ้างหรือเปล่าในตอนนั้น ที่คำพูดหรือการกระทำใดๆก็แล้วแต่ ที่ดูเหมือนทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวเขาก็เช่นกันเลยเนี่ย ตอนนั้นน่ะเคยแคร์กันบ้างไหม แคร์กันบ้างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไป บทสรุป The Moon นะคะ คิดถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าๆที่ผ่านมาอยู่ติดอยู่กับห้วงเวลาของความหดหู่ ความเศร้าใจ แต่ก็พยายามที่จะ balance ตัวเองหรือ healing heal ใจตัวเองให้ได้นะคะ The World เพื่อที่จะ move on เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งให้ได้มากกว่าเดิมนะคะ โอเค ไพ่ความรักล่ะ This could be the one very soon attraction นะคะ เรามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ของเราแหละ เป็นคนที่เรารัก เป็นคนที่เราคิดว่าเป็นคนที่ใช่ที่สุด นะคะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสนะ มีโอกาสที่ คนเก่าอาจจะในบางคนนะ คนเก่าอาจจะวนกลับมาในบางคนนะคะ เพราะยังมีแรงดึงดูดอยู่ นะคะ บวกกับคนใหม่ด้วย แต่บางคนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ very soon ในที่นี้อาจจะเป็นช่วงของสักปลายไตรมาสนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย นะคะ part ในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ 5 ไม้เท้านะคะ 6 ถ้วย 4 ดาบ โอเค 10 ดาบ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ อีกแล้วนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือมีอิทธิพลต่อคุณ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ยิงยาวมาจนถึงช่วงต้นไตรมาสนะคะ ประมาณวันที่ 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ ปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับการคลี่คลายหรือมีการได้ปรับ จูนนะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ ได้เคลียร์ใจกัน แต่ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์เนี่ยยังเป็นเส้นตรงหรือยังนิ่งๆอยู่นะคะ ไม่ได้หวือหวา หรือเป็นช่วงที่ปรับความเข้าใจ แต่ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมอะนะคะ สถานการณ์ก็ยังคงนิ่งๆ ดูเหมือน มันยังไม่กระเตื้องขึ้น ดูเหมือนยัง ช้าๆอยู่นะคะ แล้วก็ตึงๆอยู่ ยังไม่ได้กลับมาดีกัน 100% นะคะ จนคุณรู้สึกว่า มันจะได้ไหมอะ มันจะไปต่อกันได้หรือเปล่า เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์เราเลยนะคะ บวกกับเขาอาจจะเลือกที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจคุณโดยที่ ยังไงดีอะ โดยที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แคร์เราเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอดูฝั่งเขาหน่อยละกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ Hangman King of Wands 8 ถ้วย 8 ไม้เท้า แล้วก็ 2 ดาบนะคะ โอเค ถามว่าเขาไม่แคร์ไหม ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ดูเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่คุณกับเขาได้มีปัญหากันในตอนนั้นนะคะ หรือที่ผ่านมาเนี่ย หรือในช่วง ปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า มันติดค้างอะ น่าจะรับไม่ได้เท่าไหร่อะค่ะ คือมองว่าคุณพยายามง้อ พยายามปรับความเข้าใจแล้ว เขาก็อืมๆแหละ แต่ใจเขาไม่ได้เหมือนเดิม แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมรับ ในคำขอโทษ หรือว่าในการเคลียร์ใจในตรงนั้นนะ คือใจมันหลุดไปแล้วอะ คะแนนโดนหักไปแล้วอะค่ะ หักแล้วหักเลยนะ ไม่ได้แบบ ว่าพร้อมใจที่จะกลับมาเคลียร์ใจ รีเฟรชใหม่ ไม่ใช่ หักแล้วหักเลยนะคะ ติดใจนะ ติดค้างอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาไม่ได้ปล่อยวางนะ กับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วบวกกับว่ามีคนเข้ามาด้วยนะ มีคนเข้ามาแล้วเขาก็เลือกที่จะคุยนะคะ เลือกที่จะเปิดใจตรงนี้หรือเปล่าที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่แคร์คุณเลย เขาไม่ได้แบบ เขาทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่ให้เกียรติ แล้วก็ไม่ได้แคร์เราเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอขยาย ขยายสถานการณ์นะคะ เพิ่มเติม ความช่วยเหลือนะ gossip กลั่นแกล้ง เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความแฟร์เท่าไหร่ แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้แคร์เราเท่าที่ควร ทั้งที่ เราพยายามที่จะมอบความรักหรือมอบความชัดเจน หรือพยายามโชว์ในด้านที่เฮ้ยเราแคร์เขานะ เราทุ่มเทนะ เราแคร์ความรู้สึกเขามากๆเลยนะ แต่ในทางกลับกันคือเขาไม่ได้แคร์เราแบบ ไม่ได้เห็นอกเห็นใจ ในความรู้สึกเราเท่าที่ควรเท่าไหร่ นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ เป้าหมาย ให้ความรู้ หลักฐาน แล้วก็ accident สำหรับเขาอะ พอเขาได้เจอกับ สถานการณ์ที่มีปัญหากันในช่วงของปลายเดือนนะคะ แล้วก็ต้นไตรมาสกุมภาเนี่ย มันทำให้เขาได้ตัดสินใจได้ว่า มันไม่เชิงตัดสินใจหรอก แต่ว่า ได้เห็นแล้วว่าเป้าหมายระหว่างคุณกับเขาที่มีเนี่ยมันไม่ตรงกันนะคะ หรือคุณน่าจะเดินในเส้นทางที่เป็นไปยังเป้าหมายของเขา น่าจะไม่ได้ถึงฝั่งฝันขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้ถึงฝั่งฝันขนาดนั้น บอกว่าเขาน่าจะไปฟังกับ คำแนะนำหรือโค้ชหรืออะไรบางอย่างมาตามแพทเทิร์นนะ แล้วก็มองว่าน่าจะไปต่อได้ค่อนข้างลำบาก บวกกับมีคนใหม่เข้ามาด้วย เขาก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเคลียร์ใจได้ยากพอสมควรสำหรับเขานะคะ แต่ถามว่าเขาตัดสินใจเทคุณเลยไหม แล้วก็ไปคนใหม่เลยไหม ก็มองว่ายังนะคะ อยู่ในจุดยังสับสนอยู่ แต่ขอเปิดใจ แต่ยังสับสน ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกเขาดีกว่า เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่หรือเปล่านะ เพราะความรู้สึกเนี่ยสำคัญนะคะ ในการที่จะส่งต่อไปถึงสถานการณ์ต่อๆไปนะคะ หรือความสัมพันธ์นะ ขอดูความรู้สึกหน่อย Ace of Wands The Sun 8 ดาบ Tower เหมือนสำหรับเขาคือพังแล้วพังเลยอะ พังแล้วพังเลยก็คือบิวขึ้นมาอีกยาก แก้วแตกแล้วแตกเลย ต่อให้ร้าวเอามาประกอบเขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม และมันไม่มีทางที่จะสวยเหมือนเดิมได้ หรือใช้งานได้อย่างเดิมได้สำหรับความคิดของเขา สำหรับความรู้สึกของเขา ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าได้อยู่ไปต่อได้ แต่สำหรับเขามองว่า เขาอาจจะตั้งความหวังกับคุณไว้เยอะ ในสิ่งที่เขามองคุณ ในสิ่งที่เขาคาดหวังในตัวคุณ แต่ว่า ก็ ผิดคาดไปสักหน่อยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าใจของเขาเริ่มมีกำแพงให้กับคุณแล้วอะ พอใจของเขาเริ่มมีกำแพงแล้วรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิม เขา control ตรงนี้ไม่ได้ เขารู้สึกว่ามันเป็นตัวตนเขา pattern ความคิดของเขามันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่า อยากให้โอกาสไหม จากหน้าไพ่คือมองว่ายังให้โอกาสนะ ยังให้โอกาสอยู่ เขาก็ยังจะดูท่าทีของคุณ แล้วก็ ดูว่าคุณจะยังไง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ขอเปิดใจให้กับตัวเลือกที่เข้ามาแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่ นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Judgment คุณพยายามชัดเจนกับเขานะ พยายามชัดเจน พยายามที่จะแฟร์กับเขานะคะ พยายามเท่าที่คุณจะพยายามได้ The Moon คุณรู้สึกว่าในความชัดเจน ในความพยายามของคุณอะสิ่งที่คุณได้รับกลับมา คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์คุณ คุณรู้สึกได้ถึงความรู้สึก ที่ฉันคาดหวังไปหรือฉันหวังไปเนี่ย ฉันจะผิดหวังใช่ไหม ฉันรู้สึกหดหู่มากช่วงนี้ ฉันรู้สึกแบบ fail อะเป็น feeling ที่ค่อนข้าง fail พอสมควร เพราะสิ่งที่คุณปฏิบัติไปหรือในช่วงของการมีปัญหาคุณก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เราควรจะเคลียร์กันหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าตัวเขาอาจจะโฟกัสในสิ่งที่เป็นข้อเสียมากจนเกินไปไหมอะไรเงี้ย คุณก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ขอขยายความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อย ฉันควรจะเป็นฮีโร่ของคุณนะ หรือในทางกลับกันเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เป็นฮีโร่สำหรับเขา นะคะ หรือเป็นคนที่จะสามารถปกป้องเขาได้ หรือแบบ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่านี้นะคะ ฉันอยากให้คุณได้เมานะคะ หรือพยายามที่จะแบบ ขอขยายจังใบโอ้โห เธอทำให้ฉันอยากที่จะทำสิ่งที่ไม่ดี ฟังเสียงหัวใจคุณสิว่าคุณต้องการแบบไหนอะไรยังไง นะคะ คุณต้องการแบบไหนอะไรยังไง ฟังเสียงหัวใจของคุณ จริงๆแล้วเขาน่าจะบอกตัวเองแหละ อันเนี้ย ว่าฟังเสียงใจตัวเองว่าใจของเขาต้องการแบบไหน ยังไงกันแน่ นะคะ บางทีเหมือนเขาจะปั่นหัวคุณเบาๆด้วยนะ นิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุปนะคะ 9 เหรียญ เดท เกือบตัดขาดนะ เกือบไปต่อไม่ได้เลยบางคู่อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถยื้อได้ไหม สามารถยื้อได้ แต่ก็คงต้องปิดตาข้างเดียวแหละนะคะ อาจจะมีการส่องการดูนะคะ ว่าแบบเขายังไง เขาดูแปลกไป เขาดูแบบไม่แคร์เราเลย เขาทำอะไรที่แบบไม่ดีกับเราใช่ไหม มีตัวเลือกอะไรเงี้ย เปิดใจ ถามว่าเปิดใจได้หรือเปล่า จริงๆนะ สำหรับบางคนน่ะ จะมองว่าซีเรียสในเรื่องของการต่อให้เป็นคนคุยก็ตาม แต่ไม่อยากให้มีตัวเลือก แต่บางคนมองว่า ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่นะคะ ใดๆคือถามว่าความรักของคุณสามารถยื้อความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ก็ยื้อได้ แต่บอกเลยนะคะว่าอาจจะจืดจางนิดนึง หรือความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเฟดๆหน่อย นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ บวกกับใจเขาด้วยนะคะ Very soon นะคะ Let go of control issue healing family issue นะคะ เกี่ยวกับปัญหาทั้งนั้นเลยนะ คุณรู้สึกว่าคุณเยียวยาความสัมพันธ์ได้เบอร์ไหน คุณก็ทำได้ คุณก็ทำเบอร์นั้นนะคะ เท่าที่ได้นะคะ และบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณ control ไม่ได้ อย่างเช่น pattern ความคิดของเขา หรือตรรกะความคิดหรือ mindset ของเขานั้น เรา control ไม่ได้นะคะ ก็ต้องปล่อยวางไป ก็ต้องรับมือกับสิ่งที่เขาเป็นเท่านั้นแหละนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ก็พอเนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ Queen of Wands Lovers Temperance นะคะ Magician นะคะ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น นะคะ หรือมี energy ธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ หรือธาตุไฟเนี่ย มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนมีคู่ค่อนข้างสวีทนะ ค่อนข้างสวีทนะคะ หากเป็นความรักทางไกล นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันหรือมี plan มีแผนการนะคะ ที่จะเดินทางมาเจอกันมี plan อะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ในการเดินทางหรือใช้เวลาร่วมกันนะคะ คุณสามารถบริหารจัดการนะคะ ความสัมพันธ์ได้ดีเลยในช่วงนี้ นะคะ ทั้งเรื่องงานด้วย เรื่องงานเอ่ย เรื่องเวลาเอ่ยนะคะ ในความสัมพันธ์หรือจัดการอารมณ์ความรู้สึกนะคะ จัดการเกี่ยวกับตัวเขานะคะ หรือการดูแลเอาใจใส่เขาต่างๆ คุณทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี นะคะ แล้วก็ช่วงของปลายไตรมาสอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหนด้วยกันสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับความรักทางไกลอย่างที่บอกเนาะ balance ตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ส่วนฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สองดาบนะคะ 10ไม้เท้า เนี่ย Chariot นะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น หรือความรักทางไกลธาตุดิน นะคะ หรือ ค่อนข้างสายเปย์นิดนึงนะ ฝั่งของเขาเขารู้สึกว่า เขาจะต้องใช้เวลาอยู่กับ สังคมของเขาค่อนข้างเยอะ คนรอบข้างเอ่ยหรือเพื่อนร่วมงานหรืองานของเขาค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ เขาแอบกังวลใจนะ แอบหนักใจว่าคุณจะโอเคหรือเปล่า คุณจะน้อยใจไหมถ้าเขาแบบไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ หรือมีเวลาให้คุณแบบไม่เต็มที่มากพออะไรอย่างเงี้ย นะคะ แอบกังวลนะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณจะคิดมากไหม ถ้าเขาใช้เวลากับเพื่อนฝูง โดยเฉพาะเพื่อนเพศเดียวกันเอ่ยหรือเพื่อนต่างเพศเอ่ยสำหรับเขาคือไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้มีอะไร แต่เขากังวลว่าคุณจะคิดมากหรือเปล่า คุณจะคิดอะไรไหม คุณจะกังวลอะไรไหม นะคะ โอเค ก็ยังแคร์กันอยู่นะ ส่วนฝั่ง ขยายนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะ ฝั่งคุณสองจิตสองใจจินตนาการ ถามว่าคุณแอบมีคิดหรือเปล่าเรื่องนั้น ก็แอบคิด แต่คุณเชื่อมั่นในตัวเขา นะคะ เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นว่าเขาเนี่ย <coughs> ทำให้คุณสบายใจได้ คือคุณก็เห็นได้ว่าเขาแคร์คุณนะ ดังนั้นไอ้จินตนาการหรือไอ้สิ่งที่ฉัน คิดไปหรือมโนไปว่าเอ้ย มันก็มีบ้างแหละ มันก็มีบ้างแหละว่าจะแบบไปคุยกันไหม จะยังไงไหม คนนั้นเขาจะคิดยังไงกับแฟนคุณหรือเปล่า โน่นนั่นนี่นะคะ มันก็ได้แบบ คลายไปนะคะ คลายไป ฝั่งเขาล่ะคะ เรียนรู้ ขอโทษนะคะ ป่วย แล้วก็ประทานพรนะคะ หวังว่าตัวเขาก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือดูแลนะ หรือดลจิตดลใจให้เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ เรียนรู้คือเขาก็เรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมาแหละ ในแบบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาก็ตามนะคะ เขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรคือสิ่งที่ดี อะไรคือสิ่งที่ควรทำต่อคนรักนะคะ อะไรคือควรจะแคร์วิธีการแสดงออกยังไงนะคะ เขาก็แอบแบบรู้สึกผิดนะ ถ้าเขาแบบว่าดูแลคุณได้ไม่เต็มที่ หรือมีเวลาให้คุณไม่เพียงพอ ค่อนข้างแคร์พอสมควรเลยเลิศอยู่ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่คนรักมีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง 7ดาบนะคะ เป็นกังวลนะ เป็นกังวลเขาเองอ่ะก็ส่องคุณนะ เพราะเขาก็กลัวแบบ เพราะเขาก็บางทีเขาก็ไม่รู้ไงว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอ่ะ คือสิ่งที่คุณรู้สึกทั้งหมดหรือเปล่า หรือคุณแบบว่ารู้สึกอะไรที่มากกว่านี้ไหม แต่คุณไม่พูดหรือเปล่า คุณเกรงใจไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แอบแคร์คุณในหลายๆส่วนนะคะ Tower เขาไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ในทางที่ไม่โอเคนะคะ หรือเขาไม่ชอบอะไรที่แบบ คือเขาเป็นคนมีแผนการ มี plan เนาะ ดังนั้นเขาจะไม่ชอบอะไรที่แบบ เกิดขึ้นกระทันหัน แล้วต้องมานั่งแก้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันน่ะ เขาแอบกังวลตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าการแบบความรักทางไกลมีเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ขอให้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ดีๆนะคะ ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์ในเชิงแบบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคนะ เขาก็คงโกรธเลยนะคะ เขาไม่โอเคนะ ถ้าเซอร์ไพรส์อะไรก็เซอร์ไพรส์แบบน่ารักหวานๆโรแมนติกดีกว่านะคะ สำหรับคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะ นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เขามีเป้าหมายในตัวคุณ เป้าหมายในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะแน่นแฟ้นหรือพูดถึงความมั่นคง หรือโฟกัสในถึงเรื่องของการแต่งงานด้วยซ้ำนะคะ เขาไม่ชอบเวลาที่คุณเงียบๆไปหรือนิ่งๆไป เขาแอบกลัว นะ กลัวความเงียบของคุณ กลัวความนิ่งของคุณ นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 6เหรียญ Judgment โอเค คุณก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างชัดเจนดี โอเคแหละว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณมากพอ หรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขามากพอ แต่รู้สึกว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้วอะ อย่างน้อยก็มีอะ มีน้อยแต่มีนะ ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะคะ ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะ คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ค่อนข้างดีนะคะ มีความเข้ากันได้ค่อนข้างดี คุยกันได้หลายๆเรื่อง มีการปรึกษากันได้หลายๆเรื่อง เข้าใจกันในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ขอดูความรู้สึกเขาหน่อย ลึกๆ ขยายความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อยนะคะ โอ้โห ชัดเจนนะ ไม่ต้องพูดนะ อ่านน่าจะออกเลยนะคะ เขาก็มีความวอนตรงนี้เบาๆ เธอแคร์ฉันใช่ไหม เธอแคร์ฉันมากใช่ไหม โอเค เหมือนเขาต้องการสิ่งนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ค่อยได้รับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรักทางไกลมันก็จะต้องมีวิดีโอคอลเบาๆนะคะ อีกสักใบหนึ่งคิดก่อนพูดนะ เขากังวลว่าตรงนั้นจะมีคนอื่นไหม ที่จะมาเติมเต็มเรื่องแบบนี้ให้เขา ให้คุณได้มากกว่าเขาหรือเปล่า อีกสักใบ เธอเห็นฉันในรูปแบบนั้นหรือเปล่า คือเหมือนเขาต้องการสิ่งนี้พอต้องการสิ่งนี้ปุ๊บ มันก็จะมาต่อด้วยคำนี้ มาต่อด้วยคำนี้ แล้วก็มาต่อด้วยคำนี้ แล้วก็มาต่อด้วยสิ่งนี้ โยงกันไป นะคะ ถ้าเป็นความรักทางไกลอ่ะ คุณจะต้องมีการแสดงออกตรงนี้หน่อยนึง นะคะ หรือความรักทางใกล้ คุณก็ต้องมีการแสดงออกเติมเต็มตรงนี้หน่อยนึง ถ้าเวลาเรามีน้อยนะคะ เจอกันน้อย น้อยครั้งก็ยิ่งต้องมีอันนี้เข้ามาเติมเต็มนะคะ เพื่อที่จะลบล้างความรู้สึกตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้ และความรู้สึกตรงนี้ออกไปเนาะ โอเค เหนื่อยใจ ต่อไปค่ะ บทสรุป บทสรุปนะคะ ไพ่เดทนะ จบเพื่อเริ่มใหม่นะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อนนู่นนานแล้วนะคะ แล้วก็ได้แบบว่า กลับมาปรับความเข้าใจหรือบางคนจบกับใครมาแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ นะคะ เรื่องของความหึงหวงนะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เป็นว่าฝั่งของเขาแหละความหึงหวงนะคะ บทสรุปนะ ทุกอย่างขอเพียงแค่ไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์เชิงคอนเทนต์ ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะคะ ส่วนเรื่องบุคคลที่3มาจากไพ่ที่เปิดมามันไม่ได้มีขนาดนั้นนะคะ แต่ขออย่างเดียวก็คือเรื่องของเซอร์ไพรส์แบบคอนเทนต์ เซอร์ไพรส์แนวแบบ แกล้งๆ กวนๆ ไม่เอานะคะ เขารับไม่ได้นะ ไม่โอเคนะคะ ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เชิงหวานๆ โรแมนติกน่ารักน่ารักได้อยู่นะคะ ความเชื่อใจ new love แล้วก็ attraction อย่างที่บอกว่าเรื่องของความหึงหวงนะคะ ความเชื่อใจมาเป็นอันดับแรกฝั่งคุณน่ะ ค่อนข้างมีความเชื่อใจแหละ ถ้ามองจากหน้าไพ่ ถ้าไพ่ไม่สลับ แต่ฝั่งของเขาอาจจะมีความกังวลตรงนี้อยู่บ้างนะคะ เพราะเขารู้สึกว่า ตัวคุณหรือทั้งสองคนเนี่ยมีความแบบน่าสนใจ หรืออาจจะมีรูปร่างบุคลิกที่ดีนะคะ มีหน้าตาที่สวยหล่อนะคะ หรือดูมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ก็ดึงดูดทั้งกันและกันด้วย แล้วก็กังวลจะไปดึงดูดใครคนใหม่หรือเปล่านะคะ แค่นี้เลย แค่ความหึงหวง แค่ความกังวลตรงนี้ แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์แค่นั้นเลยเนาะ โอเค คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ